สวัสดีค่ะ นักเรียนผู้ปกครองโรงเรียนบ้านนามกุยทุกคนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะมาถ่ายทอดโครงการพัฒนาหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นทักษะอาชีพด้านเบเกอรี่ค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าเบเกอรี่คืออะไรเบเกอรี่ก็คือขนมต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ขนมเค้กแซนด์วิช ขนมปัง ชิฟฟ่อน หรือคุกกี้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะมาสอนการทำขนมง่ายๆ ก็คือแซนด์วิชน้ำสลัดโบราณ ซึ่งเป็นขนมที่นักเรียนสามารถไปทำที่บ้านได้ และไม่มีวัสดุอุปกรณ์มากมายค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูวัตถุดิบและอุปกรณ์ที่เราใช้กันนะคะ อันดับแรกขนมปังนะคะ 1 ขนมปังค่ะ 2 ก็จะเป็นน้ำสลัดสูตรโบราณนะคะ 3 ก็จะเป็นหมูหยองหรือนักเรียนจะใช้ไก่หยองก็ได้ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ 4 ก็จะเป็นโบโรน่า สำหรับ อุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ ขึ้นอยู่กับตามสภาพที่นักเรียนมีที่บ้านเลยค่ะ นักเรียนอาจจะไม่มีไม้พาย นักเรียนก็สามารถใช้ช้อนได้ค่ะ นี่นะคะก็คือถุงที่นักเรียนจะต้องนำกลับไปทำที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าในข้างในถุงนั้นมันมีอะไรบ้าง สิ่งแรกนะคะก็จะมีกล่องใส่แซนด์วิชค่ะ อันที่สองก็จะมีขนมปังนะคะ ครูก็จะให้แพ็คให้แบบนี้เลยนะ อันที่3ก็จะเป็นโบโรน่า 4ก็จะเป็นน้ำสลัดนะคะ ครูก็จะแพ็คให้แบบนี้เลย ต่อมานะคะ สิ่งอันที่5นะคะก็คือจะเป็นหมูหยองค่ะ นี่นะคะคือสิ่งที่ทุกคนจะได้กลับไปทำที่บ้านค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูวิธีการทำนะคะสำหรับวิธีการทำนักเรียนจะต้องตั้งใจดูให้ดีนะคะ เพราะนักเรียนจะได้กลับไปทำที่บ้านคนละ1ชุดค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ เราก็จะนำน้ำสลัด นี่นะคะ น้ำสลัด ที่เราเตรียมไว้ มาทาบนขนมปัง เราจะไม่ทาเยอะนะคะ เพราะจะทำให้ขนมปังแฉะ แล้วก็จะหวานเกินไป จากนั้นเราจะใช้ไม้พายเกลี่ย แต่ถ้าเกิดที่บ้านนักเรียนไม่มีไม้พาย นักเรียนสามารถใช้ช้อนหรืออะไรเกลี่ยก็ได้นะ ที่มันสะอาดนะลูกนะ เราก็จะเกลี่ยให้ทั่วเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดไม่พอเราก็จะเอามาเกลี่ยให้ทั่วนะคะ เพื่อความอร่อย จากนั้นเมื่อเราเกลี่ยจนทั่วแล้ว ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ต่อมาขั้นที่2เราก็จะนำโบโรน่ามาวางไว้ตรงกึ่งกลางขนมปัง แล้วก็นำขนมปังอีกหนึ่งแผ่นมาประกบ เมื่อประกบกันแล้ว ขั้นตอนต่อไปให้นักเรียน นำมีด มา แบ่งครึ่งเป็นเส้นทะแยงมุม อย่างนี้ เส้นทะแยงมุมนะคะ นักเรียนก็จะได้ขนมปังออกมาแบบนี้2ชิ้น จากนั้นยังไม่เสร็จนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้นักเรียนนำน้ำสลัดมาทาอีก1รอบ ทาข้างบนเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ทาแล้วเราก็จะเกลี่ย เห็นไหมคะครูใช้ช้อนก็เกลี่ยได้เหมือนกันค่ะ จากนั้นเมื่อเราเกลี่ยอย่างนี้เสร็จแล้ว อย่างนี้นะคะ เราก็จะวางไว้ให้ตรงกันนะคะ ตรงกันเสร็จครูก็จะนำหมูหยอง จากนั้นเมื่อนำหมูหยองแล้ว เราก็จะประกบกันขึ้นมา จากนั้นเมื่อเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนนำกล่องที่ครูแจกให้นะ มาแพ็คให้สวยงามแพ็คแบบนี้ค่อยๆนะลูกนะ แพ็คอย่างนี้นะคะ แล้วนักเรียนก็ปิดลงไปเลย ปิดนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้แซนด์วิชน้ำสลัดโบราณหน้าตาแบบนี้นะคะ น่าทานไหมเอ่ย เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน แซนด์วิชของครูน่าทานไหม นักเรียนก็อย่าลืมนำวัตถุดิบที่ครูให้กลับไปลองทำที่บ้านนะคะ อาทิตย์นี้ครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ อาทิตย์หน้าจะเป็นขนมอะไรนักเรียนคอยติดตามนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย